เรามาลองฝึกท่ารำกันสักท่าสองท่าดีกว่านะคะอ่ะ หลังจากที่เรายืนจั้นจวงไปแล้วเนาะสมมติท่ารำขอแนะนำเลยว่าท่านี้นะ ถอยหลังผลักลิง ท่านี้นะหรือว่าในภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ เต้าเหนียนโหนะคะท่านี้ท่านี้เก๊กสองนะคะอยู่ในเก๊กสอง yang style ที่อยู่ในเก๊กสองลองย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนได้นะคะอืม เราเซตเท้านะคะเท้าหลังเปิด สี่สิบห้า องศานะ เท้าหน้าก็ พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะ องศานี้เท้าหลังเปิดแบบนี้นะเท้าหลังเราเปิดแบบนี้ สี่สิบห้า องศาเท้าหน้าเราไป เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะอ่า แล้วเราก็นั่งคั่วนั่งคั่วเก็บก้นกบนะอย่าลืมนั่งคั่วกด กดตัวเราผ่อนลงผ่อนลงขณะที่เราผ่อนเนี่ยนะ น้ำอ่ะมันจะดันให้เราเหมือนแบบว่า จะให้เราลอยให้ได้เลย นะพอมันมีอย่างนั้นปุ๊บเราก็พยายามนั่งผ่อนถ่วงจมลง เราจะรู้สึกได้ถึงการ ไหลลงไปของน้ำหนักเรานะ แล้วมันจะไม่มีการใช้แรงเราจะไม่ได้ใช้แรงไปต้านเนี่ยเพราะถ้าแรงต้านก็เป็นการเกร็งนะ อันนี้คือ เรากำลังหาความรู้สึกเรากำลังจับความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องรู้สึกยังไงเวลาเรารำมวยเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ฝึกแรกๆอ่ะงงทุกคนนะคะ อ่า เราก็เลยมาใช้ น้ำเนี่ยช่วยนะคะ ท่าแรกใช่ไหมเราทดลองเราทดลองทำท่านี้ ปึ๊บนะนั่งเรียบร้อยปั๊บยังไงเปิดไปข้างหลัง อย่าใช้แขนนะ นั่งให้เรียบร้อยใช้ขั้วขวาเราปกติแล้วน้ำหนักมันจะต้องอยู่เท้าหลังใช่ไหมอ่ะ เราก็กดลงไปผ่อนลงไปจมลงไปแล้วเราก็บิด หัวด้านนี้นะพอบิดเสร็จปุ๊บมือมันก็จะขึ้นมาเองนะ กลับมาด้านนี้ กลับมากลับ แล้วก็มานั่งที่ขาหลังก็คือขาขวานะคะ อ่า ตอนนี้เราต้องมีสติมากเลยเพราะน้ำเนี่ยมันจะพาเราโซซัดโซเซนะ อ่าแล้วก็นั่งขาหลังให้เรียบร้อย แล้วเราก็บิดนะคะบิดบิด บิดจากขานะคะขาตัวมือท่องไว้นะคะ นั่งจมขาหลังขาซ้ายแล้วตอนนี้ขาซ้ายอยู่ขาหลังแล้ว ให้เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บนะคะพยายามกดตัวลงแล้วก็บิดอย่างนี้นะคะ อ่า สังเกตดูนะนี่โอพยายามจมแล้วก็ถ่วงให้มากเลยไม่โดนน้ำพัดนะสมมุติว่าเวลาเราไร้สติเราทำนะหรือว่าเรานิ่งไม่พอจมไม่ได้นะสมมุติเราไปอย่างนี้นะ เรากลับมาทางนี้ เราวางตรงเนี้ยเราจะถูกน้ำเนี่ยมันจะพาพัด <laughs> ไปเลยนะ ถึงบอกว่า ข้อดีของการรำมวยในน้ำเนี่ย มันจะทำให้เรามีสติมากเลยเพราะว่าน้ำเนี่ย มันมีแรงดันเรารอบตัวอย่างที่โอบอกนะคะมันจะพยุงตัวเราขึ้นมานะจะพาเราลอยแต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องถ่วงแล้วก็จมตัวเองลงไปให้ได้นะคะ เนี่ยแหละความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นแรงที่แบบ เข้ามาที่ตัวเรานะแล้วเราต้องแบบอ๋อมันต้องรู้สึกแบบนี้เองมันมีแรงดันพอมันมีแรงดันมาที่ ตัวเรา เราก็ จะต้องพยายามซับมันดูดมันลงไปถ่วงจมตัวลงไปให้ได้นะคะไม่ใช่มาอย่างนี้เรามันก็เหมือนคนผลักเราแล้วกระเด็นไปอย่างเงี้ยน้ำมันก็ดันเราเหมือนกันพอน้ำดันมาด้านนี้เราก็เซไปแทะๆอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ย น้ำเนี่ยเห็นไหมมันมันมันไม่ได้นิ่งนะมัน มันเคลื่อนไหวตลอดนะ สิ่งที่เราทำคือเราต้องจมตัวลงไป หรือ จำได้ไหม นี่ Hurricane Power ของเราเรามาดูมุมด้านหน้าบ้างนะคะกับวินโสของเรานะคะ ทานไปทางนี้ ย้ายมาข้างขวาให้หมดนะคะ ลอยขา เก็บกลับเข้ามา บิดไปด้านซ้ายนะคะ ถ่วงจมลง ลอยขาขวาขึ้นมา วางขาขวาย้ายไปน้ำหนักทางนี้ ย้ายน้ำหนักมาด้านขวานะคะ เขาบอกว่ามันจะพยายามเซไปอยู่เรื่อยเลยนะ <laughs> อ่ะคราวนี้มาตั้งใจทำดูอีกที ดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้ บีด ไปด้านขวานะ
ถ่ายน้ำหนักมาด้านขวาให้เต็ม เพื่อให้ขาซ้ายเบา เราถึงจะสามารถยกขาโดยไม่ใช้ขา
ถ้าเรายืนไม่อยู่มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันจะค่อนข้าง มันจะแบบว่า โซซัดโซเซมากนะคะแต่มันก็จะมีมันก็จะเป็นความสนุกที่จะต่อสู้กับตัวเองนะแล้วก็จะสร้างสมาธิให้ตัวเองเยอะมากนะคะ อ่ะ ลองไปรำดูค่ะจะรำตั้งแต่แรกก็ได้เดี๋ยวโอทดลองรำดูตั้งแต่แรกแล้วกันนะจะสามารถรำได้นิ่งได้กี่นาทีนะ
มาค่ะเพื่อนๆ ลุกขึ้นมารำมวย แปดสิบเอ็ด ในน้ำกันค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำในสระ มันไม่ใช่น้ำนิ่งนะคะ มันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย ฉะนั้น ถ้าโอจะรำมวยในน้ำ โดยที่ไม่ให้น้ำพัดโอกระเด็นไปเนี่ย โอก็ต้องผ่อนคลายร่างกายให้ได้ ต้องไหลน้ำหนักทั้งร่างกายให้ไปอยู่ใต้ฝ่าเท้าให้ได้ เพื่อให้ร่างกายเราสามารถผ่อนและจมได้ เราก็จะคล้ายๆกับตุ๊กตาล้มลุก ที่มีศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำ จะผลักจะดันยังไง ตุ๊กตาล้มลุกมันก็ไม่ล้มนะคะ มันก็จะลุกขึ้นมาเสมอเหมือนอย่างชื่อของมัน ทีนี้ถ้าเราผ่อนจมได้จริงๆ เราก็จะสามารถรำมวยในน้ำได้ โดยไม่โดนน้ำพัดไป เนื่องจากในน้ำมีแรงดัน การรำมวยในน้ำจึงเป็นการบังคับ ให้เราต้องถ่วง ต้องผ่อน ต้องจม เราจึงจะสามารถเคลื่อนไหวนิ่งๆ ทานแรงดันของน้ำได้ ผู้ที่เพิ่งเริ่มการฝึกไทเก๊ก การผ่อนจมให้ถูกต้อง ไม่สามารถทำได้ง่ายๆ จำเป็นต้องใช้เวลาในการฝึกฝน และทำซ้ำบ่อยๆ หลายๆคนเข้าใจผิด ฝึกผิด จนบาดเจ็บ การฝึกรำมวยในน้ำ เป็นวิธีที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจการผ่อนจมได้มากขึ้น และช่วยเราหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บจากการฝึกได้อีกด้วย
คนที่ฝึกไทเก๊กมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะอ่าก็ลองรำมวยในน้ำแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าจะได้ความรู้สึก จะได้ประสาทรับรู้อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากตอนรำอยู่บนบกมากเลยนะคะ
รำเสร็จแล้วก็ว่ายน้ำคลายร้อนกันต่อเลยนะคะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ช่อง taichi Diva กดไลค์ กดแชร์ให้โอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ